จีบอด
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ G-Bot อีกครั้งนะครับ เข้าสู่กลางปี 2015 แล้ว เรานักสู้ทั้งหลายคงเบื่อๆกับเกมที่มีอยู่ วันนี้ G-Bot ก็มีเกมต่อสู้มาแนะนำกันครับ ซึ่งมีทั้งที่จำหน่ายแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึงกำหนดวันวางจำหน่าย เกมที่ออกมาแต่ละเกมก็มีจุดเด่นคนละแบบ จะมีเกมไหนน่าสนใจ หรือจะเอามาประลองกับเพื่อนๆแก้เซ็งนะครับ ตอนปิดเทอม ไปดูกันเลยครับ อันดับ 5 ครับ G-Bot ยกให้กับ Tekken 7 ครับ เกมต่อสู้จากค่ายบันไดนัมโกะที่โด่งดังมากครับตั้งแต่ภาคแรก ซึ่งทางบันไดครับผู้ผลิตเกมก็เตรียมประกาศเปิดตัวเกมต่อสู้ภาคใหม่กับ Tekken 7 พร้อมแปลงโฉมกราฟิกเกมครับที่ทันสมัยเหมือนจริง เตรียมวางขายบน Xbox One และ PlayStation 4 นะครับสำหรับเกม Tekken 7 นั้นครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกราฟิกเกมที่เสมือนจริงขึ้น โดยใช้ Engine Unreal Engine ครับเป็นตัวพัฒนา ส่วนรูปแบบการเล่นครับคาดว่าจะเหมือนกับภาคที่แล้วๆมาคือ การสร้างสรรค์คอมโบต่อเนื่องยาว แบบที่สามารถจัดการคู่ต่อสู้นะครับได้ภายในคอมโบเดียว ตัวละครในภาคนี้ครับจะได้ character designer มาช่วยออกแบบตัวละครใหม่กันหลายคน รวมถึง character เก่าอย่างราอเล็กซานเดอร์ครับซึ่งในภาคนี้ครับจะมีการออกแบบใหม่ แล้วก็จะเป็นตัวละครแรกครับที่จะปรากฏในเกมภาคนี้ รอดูความเคลื่อนไหวกับตำนานเกมต่อสู้สุดมันนะครับว่าจะขมวดปมการต่อสู้อันยาวนานกว่า 20 ปีนี้ให้สิ้นสุดในรูปแบบไหน ต้องรอดูที่งาน Comic-Con 2015 ที่ซานดิเอโก 25 กรกฎาคมนี้ครับ อันดับ 4 ครับ ยกให้กับ Naruto Shippuden ครับผม Ultimate Ninja Storm 4 ต้องบอกว่านะครับ Naruto Shippuden ภาคนี้เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซีรีส์นี้ก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นภาคที่ปิดตำนานการต่อสู้ของซีรีส์ แต่ไม่ใช่ภาคสุดท้ายของเกม Naruto นะครับ หมายถึงภาคสุดท้ายของซีรีส์ ซึ่งภาคต่อไปที่เป็นเกมแนวต่อสู้ก็จะกลายเป็นซีรีส์ใหม่แทน หมวดการต่อสู้ปกติครับจะเหมือนเดิม แต่จะเพิ่มหมวดของการเล่นแบบ multiplayer เข้ามา ตัวเกมจะเป็นแนว fighting แต่ก็เป็น fighting 3D ครับ ที่วิ่งรอบด้านได้ 360 องศา Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 ครับ จะวางจำหน่ายในเครื่อง PlayStation 4 Xbox One แล้วก็ PC บน Steam ครับ โดยมีกำหนดในการออกวางขายในช่วงปีนี้ แต่ก็ยังไม่ประกาศนะครับว่าจะวางขายในตอนไหน อันดับ 3 ครับ Dragon Ball Xenoverse ครับ ซึ่งครั้งนี้ครับเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สร้างตัวละครเป็นของตัวเอง เพื่อเข้าไปช่วยต่อสู้ในเหตุการณ์สำคัญของ Dragon Ball ครับ รูปแบบการเล่นของ Xenoverse ครับเป็นการบังคับที่เข้าใจง่ายครับ เกมนี้จะแตกต่างกับเกมต่อสู้ทั่วๆไป ตรงที่นะครับสามารถต่อสู้ศัตรูแทบทุกประเภทครับ ตั้งแต่ต่อสู้กันบนพื้นดิน บนอากาศ หรือสู้กระทั่งใต้น้ำครับ กดเป็นคอมโบก็ได้หลากหลายรูปแบบ ที่ต่อให้นะครับ คนที่ไม่ใช่แฟนการ์ตูนมาเล่นเกมนี้ ก็สามารถรับความสนุกได้ไม่ยากเลยครับ อันดับ 2 ครับ Street Fighter 5 ครับ ซึ่งพัฒนาเรื่องกราฟิกเกม และเอฟเฟกต์เกมที่ตระการตาทันสมัยมากขึ้นครับ ในภาคนี้จะมีระบบการเล่นรวมกันนะครับ แบบใหม่ที่เรียกว่า Cross Platform ซึ่งก็เป็นการเล่นนะครับ Battle แบบร่วมกันได้ของผู้เล่นจากต่างแพลตฟอร์มกันครับ ระบบการเล่นนะครับ ตัวเกมจะมีความเร็วช้าลงกว่าภาค 4 มีกำหนดวางขายในปี 2016 ครับ บน PlayStation 4 และ PC ต้องอดใจรอกันสักหน่อยครับ ถ้าพูดถึงเกม Fighting ครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ครับ ก็ต้องให้ Mortal Kombat ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่โด่งดังและเป็นเกมซีรีส์ที่ถูกใจหลายๆคน ภาคนี้นะครับที่ยังมีโหมดเกมใหม่ๆให้เล่นได้ท้าทายกัน จุดสนใจของเกมนี้ครับอยู่ที่ระบบ X-Ray ซึ่งเป็นระบบกึ่งท่าไม้ตายครับที่แสดงถึงการบาดทิ่ม แทงบดขยี้ร้าวไปถึงกระดูกครับรวมถึงท่าไม้ตายปิดชีพ ที่โหดดิบมากกว่าเดิม แต่ถึงแม้เกมจะดูย้อนยุคครับ แต่กราฟิกในเกมไม่ได้ย้อนยุคตาม เพราะว่าใช้ Unreal Engine 3 มาสร้างครับทำให้งานด้านกราฟิกในเกม ถูกสร้างอย่างมีคุณภาพระดับ HD ครับ แต่มันก็สร้างความสยองสมจริงให้กับเกมมากขึ้น โดยเฉพาะการที่อวัยวะครับกระจุยกระจาย ไส้ทะลักสมองไปทั่วจอครับ ดนตรีประกอบก็สร้างได้เข้ากับแนวเกมนี้ได้เป็นอย่างดีครับ แฟนเกม Mortal Kombat ครับย่อมไม่พลาด เพราะเกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อคุณ แต่ถึงจะไม่ใช่แฟนเกมโหดครับก็ไม่ควรพลาดเช่นกัน เพราะเกมนะครับมีความสนุกที่เกมต่อสู้ดีๆ ควรจะมีไว้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ 5 อันดับเกมต่อสู้ครับที่ G-Bot นำมาฝากกัน สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะชมรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ G-Bot ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ G Things สามารถพบกับแท็กได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้แท็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ